แล้วก็ยังมีในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ ล่าสุดเนี่ยทางนายแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลา คุณสงกรานต์ไหมชุมได้ออกมาบอกว่าโรงพยาบาลบันนังสตา มีรายงานพบบุคลากร ทางการแพทย์เนี่ยติดเชื้อโควิด สาม ราย เป็นพยาบาล สอง ราย แพทย์ หนึ่ง ราย จึงมีการกักตัวบุคลากร ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายไว้ที่บ้านเพื่อเฝ้าระวังและดูอาการกันต่อไป โดยโรงพยาบาลบันนังสตามีแพทย์ทั้งสิ้นเนี่ยแปดราย ถูกกักตัวไปแล้ว หก ราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาจึงได้แจ้งโรงพยาบาลบันนังสตาดำเนินการตามมาตรการที่ศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินกรณีโรคโควิด สิบเก้า ดังนี้ก็คืองดบริการผ่าตัดปกติ ผ่าตัดเฉพาะกรณีฉุกเฉิน ให้เลื่อนนัดผู้ป่วยโรคเรื้อรังตามเงื่อนไขความเจ็บป่วยเพื่อลดการแพร่หรือรับเชื้อ งดหรือเลื่อนการให้บริการทางรังสีวิทยาไม่เร่งด่วนทุกชนิด งดบริการนวดแผนไทยงานทันตกรรม แล้วก็ บุคลากรทางการแพทย์ทุกกลุ่มทุกคนหากมีอาการไข้มีอาการไอเจ็บคอมีน้ำมูกให้หยุดอยู่ กับบ้านและแจ้งหัวหน้างานทราบทันทีนี่นะครับ อันนี้ก็มีผลกระทบเกิดขึ้นนะครับที่โรงพยาบาลบันนังสตา เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ เรื่องของ